คำถาม ใครที่มาเจอไพ่สองใบนี้จะมีคำถามว่าความรักเป็นเช่นไร ไพ่ใบที่หนึ่งได้ Judgment ไพ่เวรกรรม หมายถึงว่า ด้านความรักถ้ามีปัญหากันอยู่ ก็มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง ขอให้รู้จักการให้อภัย และอยู่ในเกตลัคนาคือตนุ เป็นผู้ที่นึกถึงผู้มีบุญคุณ และเป็นคนที่มีความโดดเด่นในสังคม ไพ่ใบที่สองได้ไพ่เด็กถือดาบ ซึ่งไพ่เด็กถือดาบนี้เป็นเด็กดื้อเอาแต่ใจตนเอง เจ้าอารมณ์ชอบทำลายข้าวของเลี้ยงยาก เป็นคนที่เก็บกดเก็บความรู้สึกเก่ง ไม่ค่อยพูด แต่พอถึงจุดระเบิดก็ยากที่ใครจะทัดทานได้ อยู่ในราศีเมถุน หมายถึงการเลียนแบบฝาแฝดทวิน การพิจารณาสิ่งต่างๆต้องพิจารณาทั้งสองด้าน เป็นภพลาภะได้ลาภมีโชคมีลาภได้ตามที่คาดหวัง แล้วก็มีมิตรสหายเป็นที่รักใคร่ของมิตรสหายและคนในวงการ มีลักษณะเจรจาอ่อนหวาน เป็นธาตุน้ำ สามารถทำตนเป็นกลางได้ มีทักษะในการใช้ภาษา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง